น้องหมาชื่อโลแกนตัวนี้ขนยาวขึ้นเต็มตัวจนถูกเข้าใจผิดว่าเป็นแกะ โลแกนนั้นถูกปล่อยให้ขนยาวคลุมปิดทั้งตัว จนไม่เห็นหน้าที่แท้จริง ทั้งยังร้อนจนต้องหอบอยู่ตลอดเวลา และตัวหนักจนเดินช้าได้แค่ไม่กี่ก้าว ดูแล้วไม่ได้ออกวิ่งมานาน แต่ทุกคนต่างก็ช่วยกันตัดขนให้อย่างช้าๆ และใจเย็นระวังไม่ให้โดนเนื้อหนัง พอตัดขนออกหมดถึงได้รู้ว่าโลแกนเป็นแค่น้องหมาตัวเล็กน่ารักหลังอาบน้ำเสร็จก็ยิ่งเผยให้เห็นว่าโลแกนน่ารักมาก แต่เพราะขาที่เล็กต้องแบกขนมานาน เลยทำให้ขาไม่แข็งแรง เลยได้พาโลแกนไปเดินเล่น ฝึกขาให้แข็งแรง โลแกนนั้นเหมือนจะลืมไปว่าขาอ่อนแอ เดินสำรวจสนามหญ้าไม่ยอมหยุด เพราะนานมากที่โลแกนไม่ได้เห็นโลกที่ชัดเจน และรู้สึกตัวเบาเหมือนตอนนี้ ไม่นานโลแกนกลับมาแข็งแรง ขนขึ้นฟูนุ่มน่ารักกว่าตอนไหน แถมมีเจ้าของใหม่ที่จะรักและดูแลโลแกนตลอดไป